กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Kiss TV นะครับผมบางท่านอาจจะดู Video ไม่ชัดให้ไปดูที่มุมขวาล่างนะครับผมและสังเกตที่รูปเฟืองและกดปรับเป็น เอช ดี ซะดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมตรงนี้เลย
ฮัลโหล help me ทางกะอยู่ไหนวะ หาป่าไม่เจอ ป่าจ๋า <coughs> ป่าอยู่ไหนฮะ เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย เชียไง เฮ้ย เฮ้ยเฮียมองหน้าหาเรื่องกันหนูเฮ้ย จะเอาเปล่าจะบวกกับพี่เปล่า เฮ้ย จะบวกเปล่าพี่จัดให้เอาเปล่า เฮ้ยได้ดิ ตาย เออ กูอยู่นี่ฮะ กลับมาจุดเกิดแล้วฮะโอเคฮะเจอจุดเกิดแล้ว บินไม่ได้แล้วฮะ <laughs> โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมรายการ Kiss TV นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผม ซึ่งเป็น Minecraft Classic นะฮะ เป็นของเวอร์ชัน Classic เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเป็นเวอร์ชันเก่านะครับผม ซึ่งที่มาเล่นนี้ก็คือไม่ไปเล่นกับคนอื่นเขานะฮะ อ่ามันสามารถเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับผมอ่าสามารถเชื่อมต่อกับเพื่อนได้ครับผมอ่าฮะ แต่ ของมันใกล้จะหมดโลกแล้วฮะผมเลยมาเล่นคนเดียวฮะ <laughs> นี่คือเหตุผลนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูของกันก่อนดีกว่าอ๋ออย่างนี้ฮะ ของหลักๆส่วนมากมันมันจะมีกว่านี้หรือเปล่านะฮะ โอเคนะ อ๋อ เนี่ยครับผมของหลักๆฮะแต่ปกติมันจะมีเยอะกว่านี้นะฮะ แต่ทำไมมันมีอยู่เท่านี้วะ แต่ฮะเราไม่เกี่ยวเราจะไม่เล่นแบบเป็นอมตะฮะเออเราจะมาผจญภัยนะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงตามติดชีวิตพี่น้อยในโลก Minecraft นะฮะ โอเคเราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะฮะซึ่งคงจะเป็น อี พี ยาวเลยนะครับ นี่ก็คงจะเป็น อี พี แรกครับ อ่าก่อนอื่นเรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเราเลยดีกว่า การเอาชีวิตรอดของเราตัดไม้ก่อนครับ ยาวไปฮะ เอ่อ ตัดตัด กูทำไมตัดนานจังวะ ตัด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  ตัดตัดตัดโอ้โหนานนาน โอเค อ่าขอเวลานอกแป๊บมา อ่าโอเคครับผมซึ่งจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยครับเพราะผมอยู่ในร้านคอมนะฮะ ทนทนกันหน่อยละกันนะฮะเอ้ยไอ้เหี้ย มา เราจะตัดต้นไม้ก่อนฮะ ซึ่ง อี พี หนึ่งคงจะแบ่งเป็นประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีนะฮะเพราะมันเป็นไฟล์ที่ใหญ่แล้วก็ตัดต่อนานนะครับผมซึ่งจะอัปโหลดขึ้น YouTube นี้ เป็นเวลานานนะฮะ เพื่อไม่ให้การการเสียเวลานะครับผมเราจะตัดต่อกัน อย่างรวดเร็วแล้วก็อัพลงแบบ ติดๆกันเลยนะฮะซึ่ง อ่ายังไงอ่ะ เออค่อยพูดกันเถอะ <laughs> อ่าเราได้มามาละครับไปเลย ไปรูป ทำ ขวาน ขวานครับ ทำขวานทำขวาน ตัดตัดโค่นทั้งต้นแม่ง ซึ่งรายการนี้อาจจะหยาบคายนะฮะ ไม่เหมาะสมกับพวกโลกสวยแล้วก็ลูกคุณหนู ถ้าเกิดคำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ทำไมไม่ช่างโดดเดี่ยวอย่างนี้ นี่เหรอ Minecraft ปกติจะโผล่มาแล้วก็มาสอนสร้างบ้านแล้วก็หายไปตอนนี้เราจะอยู่กันยาวเลยนะฮะ จะเอาไม้สักชุดหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะเอาไปสร้างบ้านแล้วก็ล่าสัตว์กัน เออรีบๆสิวะ เชี่ย เบาๆกันหน่อยสิสัตว์เอ้ย <laughs> รำคาญ เออขอโทษนะครับผมคำพูดไม่สุภาพไปแล้วฮะ ลูกคุณหนูไม่ควรดูนะครับ เฮ้ย เสียงซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้สงสัยแถวนี้มีถ้ำแน่เลย งอ ล่ามันเลยมันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ แกะ แกะ แกะเอาแกะ อุ้ยอะไรวะ อ๋อ มันมาก็หายไปแกะจ๋าไม้พี่ฆ่าแล้วมาทำเตียงซะดีๆ แกะจ๋าแกะ ไก่มึงตายมึงตายมึงตาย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 เป็นอาหารของพี่ซักมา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 อือหือเรียบร้อย อาหารอันโอชัก แกะ <laughs> ปล่อยแม่งล่วงมาเลยลงมา ลงมาเออเออ ไปไปไปเรียบร้อยฮะ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงอะไร เรียบร้อย แกะไปไหนหมดแล้ววะ แกะ ปีนปีนปีน ปีนปีน อ้าวเห็นแต่หัว เห็นแต่หัว <laughs> อยากกับลิง อยากกับลิงไง เลอ เฮ้ย ยิ้มให้กล้องหน่อยว่าไงเออไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้เออ เฮ้ย สวัสดีไงเนาะสวัสดีฮะ สวัสดี ยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มเออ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  ไปไปไป จะไปไหน เออ ออกมาละเอาเออเรียบร้อย เอ่อซึ่งเวอร์ชันนี้มันสามารถปีนได้ด้วยครับแล้วก็ เราสามารถนอนได้ฮะ แล้วก็ เอ่อลูกเล่นมันมากมายแต่ตอนนี้เนื้อนี้ไม่มีเลยฮะ <laughs> มันเลยไม่สามารถทำลูกเล่นอะไรได้เลย เพราะมันต้องใช้วิ่งเร็วๆรัวๆรัวๆฆ่าจังหวะนี้ฆ่าอย่างเดียวครับ งัวมันอึดจังวะ เออจะตายแล้ว งัวงัว เออแดกเข้าไป แดกเข้าไป เออ มันไม่ทำให้ท้องอิ่มหรอกฮะ นี่ก็แค่ชิมเองไอ้หนู มาเป็นอาหารโอชาของพี่ซะ อืมเรียบร้อย พี่งัวจ๋าผมมาแล้วพี่ โย อืออือเฮ้ยมืดแล้ว เฮ้ยมืดแล้วทำไงดีวะ ผีแม่งเต็มแน่เลย เฮ้ยได้เนื้อมาเยอะด้วย สี่อันละ เฮ้ยเรามีคนแกะนี่หว่าไปกลัวอะไรใช่ป่ะ เออ เอาแปรรูปไม้ก่อนครับ ทำเตียงก่อนครับ เออลาก่อนค่ำคืน โย่อรุณสวัสดิ์ครับอันนี้ก็เช้าแล้วซึ่งตั้งเตียงไว้แม่งตรงนี้แหละ แล้วก็มาสร้างบ้านครับ สร้างบ้านในป่าดีกว่า เฮ้ยไก่ไก่อยู่ไหน ไก่ ไก่อยู่ไหน ไก่ ไก่ ไหน อยู่ไหนวะข้างบนเหรอ ไม่เจอช่างแม่ง ปล่อยไป เฮ้ยเราไปยอดภูเขาสร้างบ้านบนยอดเลยดีกว่า เป็นอะไรที่อื้อหือ สุดจะบรรเจิด อรรถรสป่ะ เออ เออ ขึ้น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 เออ อึฟอึฟ โยโยอึฟ ยา อึฟ เอ้ยแกสวัสดีพี่เออ เออเออสวัสดีพี่ สวัสดีพี่สวัสดี ไม่รอดหรอกไปไหนละกวงไปไหนละ แกจ๋าอยู่ไหนจ๋า อยู่ไหน เออ เสียงอะไรวะฝนเหรอ ฝนตกเสียงฝนตก เออเห็นไก่ละ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ซึ่ง skin นี้เป็น skin ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ใครที่สมัครแล้วเข้ามามันจะได้ skin นี้มานะผมก็ไม่อยากเปลี่ยนละ ใช้ skin นี้แหละ เออเออเออ ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊ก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 ไก่ กระตากกระตากตายสิ เยสเฮ้ยยังไม่หมด เสียง ไหน โอ้โหทำไมยอดเขารกอย่างนี้วะ จะสร้างบ้านยังไงวะเนี่ย ไม่สนนะเราจะอยู่คู่กับธรรมชาติ โอเค แกะ กูเหนื่อยละไม่อยากฆ่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ จะไปฆ่ามันดีเปล่าวะ เขาเรียกว่าอะไรวะฮีโร่บายป่ะ เฮ้ยไม่ใช่ สร้างบ้านก่อนสร้างตรงไหนดี ทำต้นไม้ดีกว่าเฮ้ยแล้วใช่ป่ะ ตายหายอยู่แล้ว เฮ้ยมีขนแกะป่าวะมีพอดีเลยสามอัน ขึ้นข้างบนฮะเฮ้ยกดผิด อ่าจะทางตรงไหน ทางนี้เหรอ ก็แล้วแต่นะขึ้นไปเลย โอ้โหไต่เชือกได้แบบโคตรเร็วเลย ต่อฮะ ชาตินี้ คงจะขึ้นไปถึงข้างบนแล้วมั้ง เราต้องหาทางครับ อ้อมไปฮะอ้อมไปอ้อมไป เฮ้ยความพยายามมีนะเว้ย เอาเว้ย เอาวะนั่งบล็อกวะ เฮ้ยความพยายามมีนะเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย อย่าดูถูกนะเว้ยความพยายามมีนะเว้ย ต้นไม้แค่นี้คือสบายอยู่แล้ว อ๋อโอเคครับขอเวลาสักครู่นะครับ อ่ะมาเราขึ้น ยอดบนก่อนดีกว่า ขึ้นไป เอ้ยเลอะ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  มันยากลำบากอย่างนี้วะ ขึ้นไป ค่อยตีนะ อึ๊บ อึ๊บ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  ยามเย็นนี้แสงเทียนสุดท้าย เออได้แล้ว ยาวไป ยาวไป โอ้โหเรียบร้อยฮะ อัตรสมา โอเคครับผมเราอยู่จุดสูงสุด ของป่าดงดิบแล้วนะครับผมป่าชื้นนั่นเองซึ่งตอนนี้ผมจะขอตัดไปเป็น อี พี แรกนะผมซึ่ง เดี๋ยวผมจะขึ้น Ep สองเลยแล้วกัน ซึ่งตอนนี้ก็ได้อ่า เวลาอัดวิดีโอก็ประมาณสิบห้านาทีนะฮะ ซึ่งคำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพก็ขอ กล่าวอภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมซึ่งจะมีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพราะอยู่ในร้านคอมนะฮะและตอนนี้นะฮะ ก็เป็นเวลาอื บ่ายสองโมงครึ่งนะครับผมซึ่งเป็นเวลาจริงแล้วก็ในเกมก็ เท่าไหร่แวะ ดูไม่ได้ดูไม่ได้ <laughs> นะครับผมซึ่ง ใครก็ฝากติดตามนะครับผมใครถูกใจก็ฝากกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่แล้วก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมบายฮะ
Somebody give me one more, cause I just ran out. I don't go to the clubs and I don't stand out. Balls to the wall in the basement partying. Doesn't matter what bar we in or what car we in. Big red on the ones and twos. Now I know just what to do.